สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง เอ็ม เอ็ม Cactus Channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับมีพัสดุมาถึงบ้านผมนะครับมีอยู่ประมาณหกกล่องนะครับโอ้โหเยอะมากไม่รู้ว่ามาไงครับเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูทีละกล่องว่าเอ๊ะทำไมพัสดุมันคืออะไรทำไมมาเยอะจังนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเล็กๆกันก่อนนี่ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราแกะกันดู ครับ โอ้ย นี้ส่งจาก จากไหนเอ่ย อืม นครราชสีมา ครับ โอ้ นี่ ว้าว มีกลิ่นนะครับอันนี้น่าจะเป็นยานะครับเราแกะดู นี่ เป็นยานะครับพอสนะครับอันนี้ พอส โอเคนะครับอันนี้เรารู้แล้วนี่ที่ห้อง อันนี้เอามาทำไมใช่ไหมครับ อันนี้เอามาใช้สำหรับกำจัดเพี้ยแป้งเพี้ยหอยนะครับแมลงหนอนนะครับ เดี๋ยวนี้ผมเอาไปเก็บข้างนอกก่อนเพราะว่าเหม็นมากนะไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวว่า อยู่ในห้องกลิ่นมันแรงเอาไปไว้ข้างนอกครับไม่ไหว นะครับ ต่อมานะครับ กล่องนี้ก่อนเพราะว่า กล่องนี้ สั่งจาก สั่งจากเว็บนะครับ
Shopee.
Shopee นะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับ ว้าว โอ้ โห ฟังกุล่านนะครับ หืม ฟังกุล่าน ฟังกุลานไม่ใช่ฟังกุลานอ่านผิด <laughs> ฟังกุลานนะครับเดี๋ยวไปอ่านฟังกุลาน แย่เลยนะ นี่ อันนี้เอามาใช้สำหรับ กำจัดพวกแคงเกอร์นะฮะเห็นไหมครับโรคแคงเกอร์จุดๆนะครับโรคพวกนี้จะเกิดตามฤดูเอ้ยช่วงฤดูฝนนะครับเป็นแบบเวลาฝนตกปุ๊บตอจะเป็นโรค โดยเฉพาะตอลูกผสมของผมนะครับตอหนามดำนะครับหนามดำไทยนะครับเป็น เราก็จะใช้อันนี้ฉีดนะครับฉีดผสมน้ำแล้วก็ฉีด จะช่วยรักษาโรคแคงเกอร์นะครับเพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นพืชนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนควรใช้นะครับนี่ผมซื้อมาแล้วฟังกุล่านนะครับ เดี๋ยวถ้าฉีดใหม่เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปให้ชมนะ อ่ะอันนี้เป็นยา เดี๋ยวผมเก็บด้านนอกก่อน เพราะว่าอันตรายหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเขาเป็นยา ต้องเอาไปเก็บไกลๆนะครับ ต่อมาต่อมา อันนี้นะครับ หูหนัก โหแค่จับแบบ เนี่ยครับ มีน้ำหนัก เรามาดูกัน น่าจะเป็นอะไรสักอย่างครับ ว้าว โอ้ ยาอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ทิพย์เพิกษา อ้าว ทิพย์พฤกษา อ่านผิดนะครับ ทิพย์พฤกษา โอเคนะครับ อันนี้เป็นยาอะไรนะ นี่ อันนี้เป็นยา เพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมพืชนะครับ ดูดซึมสำหรับ เราใส่ยาเนาะ ใส่ยาตัวเมื่อกี้ฟังกุล่าแล้วเราก็ใส่อันนี้ไป ช่วยดูดซึมนะครับ จับใบเขาเรียกว่าจับใบนะครับ อันนี้ สั่งมาจาก Shopee ครับ นี่ก็เป็นยาอีกแล้ว เก็บไว้ด้านนอก โอ้มีแถมขวดน้ำ
มีอีก
แถมขวดน้ำเปล่ามาให้ด้วยนะครับ โอ้โห
<laughs> ไม่มีน้ำ
นะครับ ไม่มีน้ำนะครับ ได้ของแถมครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับของแถม ต่อกันเลยครับ เอากล่องไหนก่อนดี กล่องนี้นะครับ ห้ามโยนนะครับ มานะครับ เริ่มแกะกัน นี้จะเป็นอะไรนะ แงบขนาดปาดมีดยังไม่ตรงนะครับ แล้วชีวิตเราจะตรงได้ไหมเนี่ยครับ ว้าว มาแล้ว โห ยังนะครับ ใจเย็น <laughs> ว้าว เราจะดูกันครับ โอ้ อันนี้เป็นไม้นะครับ ต้นไม้ ไม้กราฟนะครับ เราจะแกะดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไร มันคือต้นอะไรกันแน่นะครับ หลายๆคนก็คงลุ้นละ ผมก็ลุ้นนะครับ เราก็ดูพร้อมๆกันนะครับ นี่ โอ้ มาแล้วมาแล้วนะครับ ถอดออกเลย นี่ครับนี่ ต้นนี้ชื่อว่าทีรักนะครับ สังเกตดีๆทีรักต้นนี้ ออกสีเหลืองนะครับนี่ ทีรักสีเหลืองนะครับตัวนี้นะครับเพิ่ง ยังไม่ค่อยมีในตลาดเพิ่งกำลังทยอยปล่อยกันออกมานะครับอันนี้ผมก็ไปไล่เก็บมานะครับไปไล่เก็บมา จากพี่ พี่เขาชื่อมัทลีครับมัทลีแคคตัส พี่เขาก็แบ่งมาให้ครับหนึ่งต้นนะครับนี่อันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไปทำ กราฟก่อนรอหน่อ นะครับเดี๋ยวก็ทำจำนวนนะครับอาจจะมีแบ่งนะครับในอนาคต เดี๋ยวเอาไปทำก่อน ได้มาแล้วทีรักสีเหลืองปกติทีรักเขาจะสีชมพูนะครับแต่อันนี้สีเหลืองนะครับ งงไหมครับงงไหม ผมก็งงเหมือนกันนะครับเพราะว่าทีรักปกติสีชมพูแต่อันนี้ออกสีเหลืองก็เป็น ตัวแปลกครับแปลกน่าเล่นน่าเก็บนะเก็บไว้ไหนดีเอาเฉพาะต้นไม้เก็บไว้ก่อนครับ เก็บไว้ตรงนี้ มานะครับ ต่อมา ว้าว อันนี้น่าจะกล่อง ผลิตเองหรือเปล่านะครับ
ประกอบเองไม่ได้ผลิตเอง
<laughs> ประกอบเอง โอ้ นี่ครับมาแล้ว ดูนะครับ นี่นะครับข้อเสียของตอยาวก็คือหากล่องใส่ลำบากนะครับ แต่ว่าตอยาวก็จะดีนะครับ สวยดีบางคนก็ชอบตอสั้นนะครับ เรามาดู พร้อมๆกันนะครับ โอ้
มัมมี่
มอมมี่นะครับอันนี้มอมมี่ <laughs> แกะดูกัน แงบ รุนแรง แกะหดโหดนะครับ โอ้ ใกล้แล้วใกล้จะได้เห็นนี่ครับ นี่ ว้าว อันนี้ผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับรู้สึกว่าจะเป็น yellow อะไรสักอย่าง ครับ ตัวนี้นะครับ ประมูลเข้ามา ประมูลพี่เข้ามา ได้มานะครับ สะสมกันบ้างนะครับ นี่ ด่างครบๆนะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บไว้ทำนะครับ ทำจำนวนก่อน เดี๋ยวก็จะมีแบ่งนะครับ มา กล่องต่อไปนะครับ สุดท้ายแล้ว กล่องนี้นะครับ มา นะครับ เงียบๆเสร็จแล้วนะครับ นี่ โอ้ โหนี่มันอะไรกันเนี่ยครับ นี่เราเจออะไรอยู่นะครับโอ้ เบลเลอร์เทอร์ครับ นี่ ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้นะครับ เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นนะครับ โอ้ โอเค ดูนะครับ โอ้ดูตอนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมให้เทียบ ดู นี่ ต่างกันเยอะนะครับ ดูนะครับ โอ้นี่ไม่ธรรมดาตอแบบนี้ครับ แบบ ตอแบบธรรมดาก็คือสองตอแรก คือปกติแบบสวยแล้วนะครับ อันนี้เจออย่างนี้ ตกใจนะครับ โอ้โห นี่มันตอยักษ์หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปดูกัน โอ้ หัวเบลเลอร์เลยครับ โอ้โห ดูนะครับ มีฟุคุริวนะครับนี่ ฟุคุริว นี่นะครับ ยิมโนฮอตทีไอนะครับ นี่ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่น่าเล่นนะครับ นี่ สวยนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะให้ครบสามตอนแล้วเรามาดูกันความสวย ถ้าสามต้นมาอยู่รวมกันนะครับ จะเป็นยังไง อันนี้ขนาดต้นเดียวนะครับ ต้นเดียว เรามาดูทั้งสามต้นนะครับ เรามาดูกัน ว้าว ตอก็สุดจริงๆนะครับ เบลเลอร์จริงๆ น่าจะ ได้สารอาหารดีนะครับ แดดดีนะครับ โห สวยไม่แพ้ต้นเมื่อกี้นะครับหืม โอ้ สวยทั้งคู่นะครับ สวย เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับ โอ้ ต้นนี้ตอยักษ์นะครับ หัวใหญ่ อืม อืม ขาดหมดนะครับ ไม่ต้องลุ้นนะครับ ถ้าดึงไม่ดีก็เผลอหักหัวอีกนะครับ บ้าพลังจัด เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับ แหม เราต้องแบบ เปิดมาตกใจครับ ว้าว นะครับ นี่ โอ้ อลังการงานสร้างนะครับ ดูนะครับ ตอเบลเลอร์ หัวใหญ่เลยนะครับ โอ้โห ว้าวจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูแบบสามหัวอยู่ด้วยกันนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะแบบ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น นี่ ตึ้งนะครับ เป็นยังไงนะครับ สามหัวอยู่ด้วยกันเลย นี่นะครับ อุ้ย ยุง ยุงมาตอม นี่ หนอดกๆนะครับ นี่ ตอครับ เนี่ย อันนี้ประมาณแบบ ถ้าชั่งน้ำหนักก็ประมาณเกือบโลนะครับ เกือบโล ใหญ่ เดี๋ยวเราก็มีหน่อใหญ่ๆอยู่ เดี๋ยวผมจะลองไปเด็ดชำดูนะครับ พวกนี้ เดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่า แล้วก็ดูผลกันว่าจะ มีรากไม่มีรากยังไงนะครับ เพราะว่า พันธุ์นี้ผมก็เพิ่งได้มานะครับ เพิ่งได้มา อันนี้เป็น ฮอตทีไอ นะครับ ผมก็ กำลังลองเลี้ยงดูบ้างสายพันธุ์นี้ แต่ก่อนก็เคยมีนะครับ แต่ว่าขายกินไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็ไล่สะสมใหม่ แล้วก็ลองแบบขยายพันธุ์แบบเป็นลั่นทุ่งอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาลองเรียนรู้ลองผิดลองถูกกันนะครับ ว่า เป็นยังไง ของมันต้องลองนะครับ เรามาดูแบบ เด็กๆสามต้น แล้วก็อีกสองต้นรวมกัน นี่ สวยทั้งหมดนะครับ สวยทั้งหมด นี่ yellow ทั้งเคสหรืออะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ อันนี้ทีรักนะครับ ชมพู แต่อันนี้สีเหลือง อันนี้เป็นสีเหลือง สวยครับ อันนี้ ฮอตทีไอ สามต้นนะครับ แล้วก็มียาเนาะ ยา สามตัวเมื่อกี้ก็มีพอสนะครับ แล้วก็มี ฟังกุลานนะครับ แล้วก็ ทิป ทิปพฤกษาเพิกษานะครับ ผมก็ อ่านชื่อไม่ค่อยถูกนะครับ <laughs> อันนี้ก็ได้มาเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้า เอาไปปลูกแล้วรากเดินดีนะครับ เดี๋ยวพามาจะมาทำคลิปให้ชมอีกนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆดีๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนในการลงคลิปครั้งต่อๆไปได้เลยนะครับ เราก็จะมีทั้งคลิปที่ตลกขบขันคลิปมีสาระแล้วก็คลิป การทำงานของแต่ละวันเอามาโชว์เอามา ลงอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ ติดตามนะครับ เอ็ม เอ็ม Cactus วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ